ทำสีกบยางนี่ก็เป็นตอนที่3แล้วนะครับผม ถ้าเราจุ่มสีส้ม และก็ตามด้วยเลมอน สีกบยางที่ได้มาจะเป็นสีอะไรนะครับ กบยางตัวนี้เป็นรุ่น S5 นะครับ ผมก็ทำขายด้วยนะครับ ก็เลยทำหัวสีดำเพราะว่าสเต็ปของผมตัวนี้จะเป็นหัวสีดำนะครับ แต่เรามาโฟกัสที่ตัวเหยื่อกันนะครับ ผมจะจุ่มสีส้มแล้วก็สีเลมอนตามมา สีกบยางที่ได้จะเป็นสีอะไรนะครับ รอลุ้นกันก็เริ่มจุ่มสีส้มก่อนเลย โดยการจุ่มเบาๆนะครับ จุ่มกบยางโมกับอย่าจุ่มเร็วจุ่มช้าๆ ก็เช่นเคยครับ รอบแรกสะบัดให้บางนะครับ เคาะสีออกให้บางๆเลยรอบแรก จุ่มน้ำส้มสายชูตามปกติเลยครับ รอบต่อไปจะเป็นการจุ่มสีเลมอน สีส้มก็เป็นอันแห้งนะครับ รอบที่2ผมก็จะมาจุ่มสีเลมอน จุ่มลงไปเลยครับ ก็สะบัดออกปกตินะครับ ไม่ต้องบางมากไป ธรรมดา แล้วก็จุ่มน้ำส้มสายชู ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่มันแห้ง ก็ไปจุ่มน้ำยางขาวอีก2รอบ เหมือนเช่นทุกครั้งทุกคลิปที่ผมพาทำมานะครับ ก็จะจุ่มน้ำยางขาวอีก2รอบ แต่ขั้นตอนจุ่มน้ำยางขาว ผมจะไม่จุ่มให้ดูนะครับ ผมจะขอตัดไปตอนที่มันแห้ง ผมจะมาลอกให้ดูกันว่าสีที่เราทำมันจะสวยขนาดไหนนะครับ เพราะว่า น้ำยางขาวอีก2รอบที่เราจะจุ่มเนี่ย มันจะไม่มีผลกระทบอะไรกับสีที่เราทำใน2รอบแรกนะครับ แค่จุ่มให้เนื้อกบมันหนาพอดีแค่นั้นเองนะครับผม รอดูตอนแห้งครับ ผมจะพามาลองดูกันว่ามันจะสวยงามขนาดไหน เป็นนั้นว่าแห้งเรียบร้อยนะพร้อมแกะโชว์นาๆแล้วนะครับว่า สีที่เราทำจะออกมาสวยงามขนาดไหน ตัวนี้นะครับเป็นการจุ่มสีส้มนะครับ สีส้มแล้วก็มาจุ่มสีเลมอนนะครับ สีที่ได้จะเป็นยังไงมาลุ้นไปด้วยกันครับผม ผมก็จะทำการตัดเลยนะครับ ชึบ ทึบ เอาละครับ ถ้าจุ่มส้มและจุ่มเลมอน สีที่ได้จะเป็นยังไง จะสวยงามไหมนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ สีที่เราจุ่มสีส้มแล้วก็มาจุ่มเลมอนจะได้สีออกมาอย่างนี้เลยนะครับ ตรงไหนที่มันจะมีสีส้มอยู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็จะมีสีเลมอนทะลุมาจากข้างใน เปล่งประกายออกมานะครับทำให้เหยื่อของเราดูมีมิติฮะ ดูมีมิติสวย โดดเด่นนะครับผมเพราะว่าถ้าเราจุ่มสีส้มแล้วเราไปจุ่มน้ำยางขาวเลยปุ๊บ สีที่ออกมา มันจะไม่สวยนะครับมันจะไม่สวยนะครับ แต่ถ้าจุ่มสีส้มแล้วมาจุ่มเลมอนสีจะได้ประมาณนี้นะครับ สวยงาม ก็เป็นอันว่า เรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยถ้าถูกใจนาท่านใดก็เอาไปปรับแต่งกับเหยื่อของนานาได้นะครับผม วิธีการเล่นสี ให้กบยางของเราออกมาดูสวยงามมีมิตินะครับผม โอเคครับ